สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
โอ้มืดแห้งเขาบ่เป็นหยัง เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลข ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับผม
มาช้าแต่ชัวร์
แม่น
งวดว่าหันเลขเพิ่นเข้าแปดเจ็ดแต่ว่าเพิ่นไปให้สามตัวบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นย่านบ่ได้เพิ่นเคยถืกน้ำแม่เออเพิ่นเคยถืกน้ำมัน
ถูกแล้วไม่ต้องถามหา
ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเพิ่นโทรนำเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยถืกเลขเพิ่นก็มาถืกนำถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เอาขอบคุณแนวทางถูกแล้วไม่ต้องถามหาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มือนี้เป็นมือดีสิเกี่ยวเข่าค่ะ
อืมเกี่ยวเขาเนาะ
เกี่ยวเข่าได้อุ้งนึงแล้ว
<laughs> โอ้เป็นจังไดเนาะเขาปีนี้ครับ
ได้อุ้งนึงแล้ว ค่ะสิบ่ได้หลายอยู่บ่ขอให้ได้หลายฝนฟ้าก็อย่าให้ตกเนาะ
ครับ
ค่ะสิได้ไปปูล้านค่ะท่านผู้ชม
ครับคือปูลั่น
ขอบคุณแนวทางถูกแล้วไม่ต้องถามหาเด้อค่ะ ได้เลขเพิ่นไปแล้วก็ตัดในเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตัดเหรียญคือเก่าครับพี่น้องว่าหันกับแปดเจ็ด
ฝ่าวเฮ็ดเลขเราก็จะไปปูล้านน้ำพ่อใหญ่ไปกวดเขา
แมน
ค่ะ งานก็ต้องเฮ็ดค่ะท่านผู้ชมเวียกก็ต้องเฮ็ด ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะอีหยังนี่ถืออิหยังนี่
โอ้นี่ละคาเกี่ยวเขา
ใส่
คาเกี่ยวเขา
<laughs> ค่าเกี่ยวข้าวทุกปีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกปีน้ำเชี่ยต้องเตรียมเงินไว้ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ค่าเกี่ยวข้าวทุกปีค่ะ แต่ว่าข้าวนี่กินปีละจักสอบสองผัวเมียนี่
ถึงสอบมัน
<laughs>
โอ้ก็ค่อย
เอาไปไว้เล่าอยู่นำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แล้วลงสีหน่อยให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พร้อม
ครับ
ค่ะ ปีแรกมาอยู่บ้านเนาะ
สีเขาเองเลยครับ
อำนวยความสะดวกให้เพิ่น เราพ่อก็สีข้าวมาให้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียเต็มที่เอาเท่าปีละสองสอบ
แม่น
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ค่ะ ที่เหลือก็ไว้ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไว้ถ้าเพิ่นขายเนาะ
แม่น
ค่ะ กินบ่หมดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเตรียมไว้ เตรียมเงินค่าเกี่ยวข้าวทุกปีไว้ให้พ่อกับแม่ค่ะ
ครับนี่ก็สะดวกสบายขึ้นเนาะ
เออ
ครับผมบ่ได้มาหลายขั้นตอนคืออย่างตะกี้ครับผม
ค่ะ
ครับบ้านแล้วก็มาเกี่ยว
เดี๋ยวยังเอาไปให้พ่อใหญ่เด้อเถอะเดี๋ยวเพิ่นก็มา
แม่น
เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม ถูกแล้วไม่ต้องถามหา
ครับ
เมีย เอฟ ซี เพิ่นได้โทรนำพุ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้ เพิ่นก็เลยเกาะติดถูกแล้วไม่ต้องถามหา เพิ่นบ่เคยถูกเลข เพิ่นก็ได้ถูกก็ย้อนถูกแล้วไม่ต้องถามหาแม่นบ่เฒ่าเพิ่นโทรเว้าว่าน
แม่นครับผม
ค่ะถือคือว่าถือให้ลงเด้อน้ำเสียเพิ่นว่า ค่ะ แต่ว่าเอาผู้เป็นเจ้าของเลขเพิ่นคันมันบ่ถูกแล้วเพิ่นก็ คือว่าเนาะเฒ่า
แม่นเพิ่นก็
อยากเบรก
ไต่ตองมาจากเบรกครับอยู่ครับ
อืม ก็ย้อน อ่า เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมา
ครับ
ทางช่องก็สิเอาให้เนาะ
แม่น
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เพิ่นเกาะติดเซียนเก่าไว้ค่ะ ช่วงหนึ่งเพิ่นกับเบรกโดนได้เถ่ากลับขึ้นมาถือ
ครับ
นี่เลขเพิ่นเบิ่งดีๆนะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะเป็นแบบว่าสามตัวตัวเพิ่นนี่ให้ เอฟ ซี สังเกตดีนะค่ะท่านผู้ชมตัดน้ำเนาะ
แม่น
ตัดน้ำค่ะท่านผู้ชม
บ่อยู่ทางหน้าก็อยู่นี่แหละครับผมหน้าหลังสิแหละครับ
อืม เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาค่ะ
มาแล้วครับผมเลขถูกแล้วไม่ต้องถามหาครับพี่น้องสิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด
งวดนี้มาสามตัวหายไปเลย
สามตัวบนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่ง สองหกหนึ่งครับ ตัดสองตัวครับผม เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งและสองหกครับ
เท่าเพิ่นตัดเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่ง แล้วก็มาสองหกขาดสองหนึ่งเด้อค่ะนั่น
ขาดสองหนึ่งขาดสี่เจ็ด
ขาดสี่หนึ่ง
แม่น
ขาดสามคูสี่หนึ่งสี่เจ็ดสองหนึ่งนี่
แม่น
ยำเอาอยู่นี่ล่ะค่ะเลขเพิ่นค่ะ เอาเทิงฝ่าวเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นมาเกี่ยวเขาแล้ว
แม่น
ค่ะ อัน อธิษฐานฝน ขอสี่มือเด้ออย่าเฝ้าตก
<laughs> แม่นจ้ะแต่
ค่ะสิตากเข่าสิเกี่ยวเข่าค่ะ เอ่อพ่อใหญ่ก็ โอ้ยยังอ่อมทุงอ่อมทายอยู่ค่ะฝนอีหยังค่ะเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมฝน
บางพื้นที่มันก็
อืม
ลำบากอยู่แล้วครับผม
เพิ่นคือว่ากรุงเทพเอ่อ น้ำสิมาคือปีห้าสี่บ่เฮาเจอ โอ้ปีห้าสี่
หาซี่ หนักเลยเนาะ
หนักน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยนี่ลำบากมากเลยค่ะท่านผู้ชม น้ำท่วมเข้าของกับพังเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ยอย่าให้มีอีกเถอะเนาะ
แม่น
ค่ะมีก็ให้มีหน่อยๆแต่ว่ามันห้ามกันบ่ได้ภัยธรรมชาติเนาะ
ครับ
ค่ะสู้ๆค่ะท่านผู้ชม เข้าทางน้ำเชี่ยอยู่เด้อเฒ่า
หกหนึ่ง
อย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดค่ะ เอา เอฟ ซี ถาม
แม่นถามมาหลายอยู่ครับ
ท่านได้ได้
หลักสิบล่างคนบางละจัน ยังบ่มาได้ครับผม
อู้เพิ่นเดินดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเห็น นี่งวดแรกเอามาลงกับเขาเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดสองมา เพิ่น
ไปรับหน่วย
ไปรักหน่วย รอกันนะค่ะท่านได้มาค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะแนวทาง เอ่อ
เลขถูกแล้วไม่ต้องถาม
ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับผม
อย่าลืมตัดนะค่ะอย่าลืมตัด
แม่น อย่าลืมตัดคือเก่า
ค่ะชนเลขฝันเฮาดิเถาะ
แม่น
ค่ะ
บ้านเลขที่พ่อใหญ่ส้นอยู่
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเอา
เอาไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะวันนี้
ค่ะอีพอมาแล้วเดี๋ยวสิไปปูล้านที่บัดนี้ค่ะท่านผู้ชม หนึ่งอุ้งฝ่าฝนหยุดซะก่อนเด้อค่ะ อุ้งแรก ซื้อไม่ติเนี่ย ว่าเพิ่นเอาเท่าไหร่บัดเนี่ย ฮะ เอาเงินเนี่ย
เอาเอา เอา
พี่ไก่ได้เท่าไหร่ก่อน หกอุ้ง
ปีนี้คือเพิ่นว่าที่อุ้มมันยังยักสิได้บ่ได้
พี่ไก่ได้หกอุ้ง
ไก่
ปีนี้มาหนึ่งอุ้งแล้วค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมหนึ่งอุ้งผ่านไปแต่ว่า เสดุเถาร่องเอามานั่นดู มันมีเม็ดเขียวไหม
เม็ดเขียวกับแม่นนั่นซุ่มมันอันเขาคอนโดนล่ะเป็นอัน
โอ้เขาคนดู
มันนั่นเกิดที่หลังบ่เฮ้ยจังได
อันเขาอันอันเขาก็ขออันเนี้ย อันนี้มันเป็นเขาอีเตีย
โอ้ คนละพันมันมาปนมา
อืม
เออ
มันทันได้สุก
เออซุ่มซุ่มซุ่มสูง
จ่ายไปแล้ว ปีละ
รัก
ปีละเกือบหมื่นนะ ปีละเกือบหมื่น อุ้งแรกแต่ว่าแห่งสิบ่พากันสะกันท่านผู้ชมเพราะว่า
อ่าผลได้
พุ่น
กัน
บ่แน่ใจ แต่ว่าเฮาเฮาต้องไปหาหยังมาปิดไว้เนาะโรงสีหน่อยเป็นจังไดพอชลบุรีถามว่าคือว่าซื้อโรงสีหน่อยให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
ซื้อแล้วดีอยู่
ซื้อแต่มาอยู่ปีแรกเนาะ
แต่ว่า คันสีที่สีสีที่แรกคันเฮาไปหนึ่งมันอยากแข็ง
อืม
สีรอบสองพอกินอยู่
ซื้อแล้วมีครบหมดเนาะ
เออครบหมด
อำนวยความสะดวกให้ผู้เฒ่า เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับผม
เฮาก็สิบ่ได้มาเกียบัดนี้เพราะว่าย่านฝน พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมสั่งครีมเด้อค่ะ
ครับผม
จังหน่อย รถเขามาแล้วดิ
พอไหมเราบอกไป
อาจ่ายแล้วบัดนี้
ยังอีกสามร้อย
เออเออ
เรือไปปะเดียวไปหาเจ้า
เออเออ
จ่ายจ่ายสด เยี่ยมตัวใดจ่ายสดเหรอ
จ่ายสดเยี่ยมมากเลย
เตี้ย
พ่อได้มีเงิน
<laughs>
พ่อได้มีเงินหายใจต่อไปซื้อน้ำมัน
เตี้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะเอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจให้ทักไลน์มาที่เก่ามาเชียร์บอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผมครับเพิ่มเพื่อนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บอแมนไอดีไลน์ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสองอย่างนี้ชุดยอดฮิตค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นชุดยอดฮิตสองอย่างแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สบู่สามเซรั่มห้าสบู่สามเซรั่มห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อลูกค้าเก่าลูกค้ากับ เอฟ ซี ของน้ำเชียนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเพิ่นใส่แล้วหน้าเพิ่นสอหน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ หลังจากหน้าเพิ่นหมองคล้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นเอาสองอย่างนี้ไปใส่เพิ่นทดลองก่อนค่ะ เพิ่นได้ผลเพิ่นก็เลยสั่งสบู่สามเซรั่มห้าค่ะ นี่ก็ต้องแบบว่าชุดทดลองก่อนเนาะ
ครับผมเอาไปลองใส่ก่อนครับ
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่า เอ่อ คือจั่งน้ำเชียน้ำเชียก็ต้องสั่งทีละส่ำนี้ซะก่อนค่ะ
แม่น
เพราะว่าเริ่มแรก ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชมสามมื้อก็รู้แล้ว ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้ค่ะ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะ หน้าเกลี้ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่หมองคล้ำค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เฮ็ดหน้าเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ มีน้ำมีนวลเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ใสขึ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเอ่อใส่สองอย่างนี่ใสขึ้นเลยเดะค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะบ่แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างน้อยก็เซรั่มนี่หมดจัก ห้าหกขวดเนาะเฒ่า
แม่นใช้เวลาจักหน่อยครับผมครับ
ค่ะ เอ่อล้างหน้าแล้ว ตามด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเช้าแลงค่ะเช้าแลง ถ้าผู้ใดตอนเช้า ล้างหน้าแล้วทาเซรั่มถ้าผู้ใดมีกันแดดก็ลงกันแดดเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ต่อด้วยแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อด้วยแป้งตลับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นบ่ทากันแดดล้างหน้าแล้วทาเซรั่ม ต่อด้วยแป้งตลับก็ได้ค่ะ เพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเนาะ
แม่นครับผม กันแดดในตัวครับ
ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น ครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น เซรั่มน้ำหอมเนาะครับผม
ค่ะ ใส่ดีเด้อค่ะ ลองเปิดใจใส่เบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมจักสุดหนึ่งก็ได้ค่ะ
แม่นครับ
บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาทักไลน์มาได้ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะศูนย์
ค่ะ
เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ขวดเดียวกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เซรั่มหนึ่งขวด เอฟ ซี เพิ่นจะถามว่าอ่า ส่งบ่น้ำเชียส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ส่งค่ะ สบู่หนึ่งก้อนกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็แป้งตลับ กล่องเดียวกะส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาถ้าสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ